เฮ้ยโบตามพี่เอกมาเร็วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันช้าๆค้างๆพี่ฝน พี่ฝน
หนึ่งสอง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 ฮึบฮึบ
ทำอะไรอ่ะ
ฮึบ ฮึบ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 
ทำอะไร
ออกกำลังกายไงฮึบฮับ
เดี๋ยวไปงานศาลเจ้าแล้วไปแต่งตัวเร็ว
ฮึบ ฮับ ฮึบ งานอะไรนะฮึบ
งานศาลเจ้าไง
ฮับ อ๋องานศาลเจ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกไปแต่งตัวก่อนนะนี่พี่เอกต้องทำตัวเล็กก่อนเพราะว่า เราไปเดินเป็นเด็กเนี่ยดีกว่าไปเดินเป็นผู้ใหญ่ ก่อนอื่นพี่เอกอยากได้ชุดนี้เลยชุดเนี้ยชุดเนี้ย นี่ชุดทันจิโร่เพราะฉะนั้นทันจิโร่ ต้องใส่ชุดชื่อว่าแฮปปี้นี่เจอแล้วชุดแฮปปี้
เสร็จแล้วยังอ่ะ
เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่งพี่เอกแต่งตัวมาละ
พี่ฝนยังไม่ได้แต่งตัวเลย
อ๋อพี่ฝนก็ไปทั้งชุดอย่างนั้นน่ะ
ไปชุดเนซึโกะไม่ได้เหรอ
ครั้งที่แล้วก็แต่งไปแล้วไงพี่เอกแต่งมั่งดี
อ๋อก็ได้ก็ได้อย่าลืมไปดูนะแต่งชุดเนซึโกะไว้อ่ะ
โอ้โหโฆษณากันดื้อๆเลย
มีผมสองสีด้วย
โอ้โหนี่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 พี่เอกได้ชุดทันจิโร่มาแล้ว
ไม่เห็นจะเหมือนเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดีมันต้องเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนผมก่อนจริงๆแล้วผมทันจิโร่เป็นผมอีกแบบมาผมอยากโศกอ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เออแต่มันไม่มีไงอ่ะทำยังไงให้มันมีอ่ะ
ไม่มีงั้นเหรอ
งั้นเอาหัวพี่เอกไปก่อนละกันนะเหมือนกันแหละเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเอาก็พอเนาะ
อืม งั้นพี่เอกก็ต้องไปใส่อันนี้ด้วยสิเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรกากๆนะ
กากหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่กากหมู
กากเพชร
ไม่ใช่ไม่ใช่กากเพชร
หน้ากาก
เออไม่ใช่เออถูกแล้ว
ถูกแล้วนี่
<laughs>
ตาไม่มีสีดำอ่ะเอาสีน้ำตาลไปแทนแล้วกันนะนี่แน่แล้วก็ coat color จะเป็นสีออกเขียวๆตุ่นๆน่ะ
เออเออพอได้พอได้อยู่พอได้แล้ว
แอบมันมันเขียวๆประมาณเนี้ยเขียวๆเนี่ยเขียวเนี่ย
พอได้แล้วพอได้แล้ว
อ่าเรียบร้อยละ
เออนี่ไงนี่ไงมันมีอะไรนะตารางหมากรุกอยู่ข้างล่างหน่อยนึงอะ
เออจริงๆมันต้องยาวนี้แต่มันไม่มีอ่ะพี่ฝนยืมหน้ากากแป๊บนึงนะ
หน้ากากเหรออ่าในตู้อ่ะในตู้ไปหยิบเอานะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดินเข้าไปเอาเลยแล้วกันนะเพราะว่า
อ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราตัวโตแล้วไหมตอนนี้เราตัวเล็กแล้วเราต้องเปลี่ยนเฉียงด้วยเหรอ
ใช่ต้องเปลี่ยนเสียงด้วยเพราะเราเป็นเด็กไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้เกียจกลับบ้านอ่ะพี่เอกเอาในตู้บ้านพี่ฝนเลยแล้วกัน
ก็บอกแล้วไงว่าอยู่ในตู้เสื้อผ้า
อ้าวปุ๊กปิ๊กว่าไงพี่เอกคือพี่เอกจะมาขอยืมหน้ากากไปใส่หน่อยอ่ะ เอาเลยเอาเลยอยู่ข้างในตู้พี่ฝนน่ะ เดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอ่อขอรื้อตู้หน่อยนะพี่ฝนนะ อยู่ไหนอ่ะ
อย่าหยิบมั่วซั่วนะ
อันไหนอ่ะหน้ากากที่มันเข้ากันเฮ้ยอันนี้น่าจะไม่เข้านะเนี่ย
อย่าหยิบมั่วซั่วนะรู้เปล่า
<laughs> อันนี้หน้ากากปลาหมึกเหรอ ไม่ได้แล้วมันต้องเป็นอย่างอื่นน่ะต้องเป็นเอ่อเทนงูก็ไม่ใช่นะ
ปุ๊กปิ๊กนายเข้าไปดูดิเดี๋ยวพี่เอกเขาหยิบเอามงกุฎพี่ฝนออกมาเล่น
ได้แล้วได้แล้วนี่ได้แล้วพี่ฝน
หน้ากากอันเนี้ยเหรอ
ใช่รู้สึกจะเป็นหน้ากากจิ้งจอกแบบนี้แหละ
เออเออ
แล้วก็ต้องหมุนนะ มันหมุนตรงไหนอะ หมุนตรงนี้ใช่ไหม
ก็พอได้อยู่นะ
อ่า เจอแล้ว เจอที่หมุนแล้ว เจอที่หมุนแล้วหมุนขยับ เอาหมุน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 
หมุนซ้ายหมุนขวาไง
รู้สึกทันจิโร่เขาจะเอาไปไว้แปะหัวทางทางขวามือเราแล้วทางซ้ายเขาใช่ไหม
เอียงเอียงนิดนึงอ่ะ
เออ เอียงเอียง เฮ้ย ผิดทาง อ่า นี่นี่นี่ เลื่อนเลื่อนเอานะทุกคนเลื่อนเลื่อน
เอาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเด้
เดี๋ยวก่อนดีมันปิดหน้าอยู่ มันต้องหมุนองศาตรงนี้ก่อน นี่ แล้วก็หมุนตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องหมุนอีกด้านหนึ่ง อ่า อย่างนี้แหละ เราก็ขึ้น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  ขึ้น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 
อันเล็กหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้มันใหญ่ไปนิดนึงใช่ป่ะ
เออมันใหญ่ไปอ่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เอาลง เอาลง เอาลงตรงไหนอะ
ก็กดลงมาดิ
ลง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  ลง ลง อ่า
กดลูกศรลงมา
เดี๋ยวดีหาไม่เจออยู่ตรงนี้นี่ อยู่ข้างล่างนี่ฮะ เออ ไม่ต้องคูณห้าหรอกมั้ง เอาแค่นี้ก็พอ อ่ะ
เออใช้ได้แล้ว
โอเค เข้ากับหน้าเด็กอย่างเราละ เพราะตอนนั้นมันเป็นหน้าผู้ใหญ่มาใช่ไหม
จินตนาการก่อนจินตนาการ
จินตนากังอะไรอะ
จินตนาการว่าเหมือนไง
เหมือนน่ะ ไม่ต้องจินนะเนี่ย เหมือนฝุดๆแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะ
เท่เปล่าวะ
แช่มากเลยแช่ที่หนึ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวก่อนหาหัวไม่เจอ เฮ้ย หัวอยู่ไหนอะ หัวมันโตไปอะ
หัวก็อยู่บนหัวนั่นไงจะเปลี่ยนไปไหนอีกอะ
ไม่ใช่ดิ เอาหัวขนาดหัวอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็สเกลอะสเกลไงสเกล
Head Scale อ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง Head Scale หนึ่งจุดห้า เอาเท่าไหร่เดีย
ก็ลดลดลงมาหน่อยมันนี่มันหน้ามันบานไปอะหน้ามันบาน
ใช่หน้ามันใหญ่เกินไปอ่ะ กลายเป็นหัวโตตัวรีบเลย เอาสักนี่ละกัน หนึ่งจุดสามห้า เลขกำลังสวย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ เอาแบบนี้นะ
อ่ะแล้วจะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวต้องมีของประดับก่อน ทันจิโร่เป็นนัก นักล่าอสูรใช่ไหม เดี๋ยวพี่เอกขอไปเอาดาบมาก่อนนะ
เอาจักรยานเขาไปไหนเนี่ย
ขี้เกียจวิ่งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาจุกุยานมานี่ก่อนนะ เฮ้ย วันนี้มาทำงานกันด้วยเหรอ โห พวกนี้ขยันชะมัดเลย เดี๋ยวแอบเข้าไปเอาดีกว่า เดี๋ยวเห็นแล้วจะโวยวายเรา ฮึบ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  โอ้โห สั่นสั่น นั่นไง เอาไปหมดเลยละกันนี่ <laughs> ฮะ ได้แล้ว ดาบคาตนะ เหมือนเป๊ะ นี่ ว่าแต่ว่าคืนอย่างอื่นไม่ได้แล้วก็ช่างมันแล้วกันเนาะ นี่ไงพี่ฝนได้มาละ
ไปเอาบาซูก้ามาทำไมอ่ะ
มัน มันแถมแถมของแถม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ไปเอาอันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่ไงเขาแขวนไว้ไง เดี๋ยวทดลอง นี่อะโช
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
โช ไง ถ้าใช้ได้ไหม นี่ นี่
เฮือเฮือ
อะเฮืออะไรอยู่ตรงนั้น
เฮือ
อยู่คนละที่
เอาเหรอ
อุตส่าห์มาตีไกลๆ กลัวฟันไปโดนกัน
เอาเหรอ <laughs>
นี่นี่นี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมาที่งานก่อนนะ โหย มันไม่เหมือนนะพี่ฝน
อะไรอีกอ่ะ
ก็นี่ไง ไอ้
ทำไมอ่ะ
ต้นนี้มันเป็นสีชมพู มันต้องเป็นสีม่วน
อ๋อสีม่วงสีม่วงเหรอ
ใช่ จำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อต้นอะไร แต่ว่ามันเอา เอาตัวเนี้ยมาทำให้เป็นสีม่วนก็ได้
ต้นซากุระไง
ใช่ ไม่ใช่ต้น ไอ้ต้นนั้นอะ ต้นสี
สีม่วงอ่ะสีม่วงเหรอ
น้ำเงินน้ำเงินม่วงม่วงที่เราเจออะนี่
ก็ซากุระสีม่วงไง
เหรอ
หรือว่ามันต้องเป็นอะไรอ่ะมันเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้งานนี่ไง
จำไม่ได้แล้วใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ดีนี่อ่าได้แล้วสีม่วงเอ้ยหรือจะเอาม่วงนี้เอาม่วงนี้
เนี่ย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  เนี่ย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 
เอาวันนี้เหรอมันมีม่วงอื่นอีกไหมอ่ะ
เอาม่วงเนี่ยม่วงเนี่ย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 
อันนี้ดูม่วงชมพูไปนะเอาม่วงนี้แล้วกัน
บอกแล้วเอาม่วงนี้พูดไม่รู้เรื่องเลย
โอ้มืดไปเลยอ่ะเอานี้ละกันเอานี้ละกันนี่เหมือนยัง
อืม เฮ้ยก็พูดแล้วว่าม่วงนี้ม่วงนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องเลยรู้อะไรสักอย่างไหมเนี่ย
นี่ได้แล้วอันเนี้ยต้นนี้มันจะกันอสูรได้นะจะบอกให้
ต้องมีโปรยปลายโปรยปลายหน่อยโปรยปลาย
เออใช่มันต้องล่วงๆหน่อยเดี๋ยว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 เอาใส่ตรงไหนอะใส่ป๊อปเนี่ยเหรอ
อ่าโปรยปลายโปรยปลาย
โปรยปลายอะไรอะโปรยปลายหมายถึงใบอะเหรอ
ดอกมันนี่
ดอกหรือใบใบหรือดอก
ดอกดอก
เอานี่ละกันเนี่ย
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละโปรยปลาย
เอานี่นะ จิ้มส่งเดชไป
เลยเลยเลย
เฮ้ยลงมาแล้วใช้ได้ถือว่าใช้ได้แล้วมันลงมาถือว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอแอคท่าถ่ายรูปนิดหน่อยอ่าฮะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยย่าพี่ทันชิโร่เดี๋ยวเนี่ยชิโกะกลับมานะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงก่อน
นะไม่ต้องแล้วเดี๋ยวไปเดินเที่ยวงานเลยเสียเวลานี่นี่นี่
เขายังเปลี่ยนไม่ทันเลยเนี่ย
เอาไปเหอะไปเหอะไปเดินก่อนเดี๋ยวซื้ออะไรให้กินนะ
อ่างกระดาษกระดาษเอาวันนี้เอาบวยบวยเชื่อมอ่ะบวยเชื่อม
มันมีด้วยเหรอบวยเชื่อมงานที่เนี่ย
เอาบวยเสียบไม้อ่ะ
หุ้ยอะไรเนี่ย
ว้าวพกตังมาป่ะเนี่ย
เอามานิดหน่อยประมาณห้าพัน
งั้นเดี๋ยวซื้ออันนี้ดีกว่าน้ำแข็งใสอ่ะ
เอาน้ำแข็งใสเหรอ
อ่าน้ำแข็งใสนะแล้วก็อันนี้ด้วยนะ
อันเนี้ย อันนี้ไม่เอาอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
อ้าทำไมอ่ะจะกินกล้วยบานาน่าช็อกโกแลตอ่ะ
เอานี่ดีกว่า
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่พี่อยากจะกินอันเนี้ย
สายไหมเหรอ
โอ
โอ้อันนี้ชาโกะก็น่ากินนี่อะไรเนี่ยจะกินสักอย่างก็ไม่กินโอ้ยอะไรนี่อ่ะโอ้ยโอ้ยหมูย่างหมูย่าง
้ ไม่เอาอ่ะควันเต็มจมูกเลย
โอ้ ยงดเงียด เนี่ยอะไรอ่ะข้าวโพด
อันนี้อะไรอ่ะป๊อปคอร์นเหรอข้าวโพดย่างอ่ะ
ข้าวโพดย่าง อืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดหยุดอยู่ตรงนี้เลย
งั้นเรา เอาอะไรอ่ะ
เอาลูกโป่ง
โหลูกโป่งเหรอโตป่านนี้เอาลูกโป่งเหรอ
เขายังไม่โตสักหน่อยเขาเพิ่งเจ็ดขวบเองนะ
เฮ้ย เอาอะไรเอาแพงด้าไปแล้วกันนะ
เอาแพนด้างั้นเหรอไหนหาแพนด้า
หาไม่เจอหาแพงด้าไม่เจออ่ะ
เอาอะไรมาสักอย่างก็ได้โหน่ารำคาญจริงๆเลย
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแพงด้าแล้วอยู่นี่
คนอะไรก็ไม่รู้จะกินหมูย่างก็ไม่ให้กิน
อ๋อกินมากตัวตันนะหมูย่างอ่ะ
ทำไมอ่ะเขาไม่ตัวจานจังหน่อยเขายังหุ่นดีอยู่เลยนะเขายังเป็นเด็กอ่ะ
อ่านี่ไปกินก่อนนี่ไปกินก่อนไป
อะไรอ่ะเอาอะไรมาให้เรา
น้ำแข็งใสไงเอาบอลลูนไปด้วยเออ
น้ำแข็งใสเหรออ๋อค่อยชื่นใจหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินอันนี้ก่อนนะ
อะไรเหรอ
สายไหม
สายไหมเหรอ
เออ อร่อย
กินมากๆระวังน้ำตาลนะเป็นเบาหวานไม่รู้นะ
มันมีอยู่นิดเดียวเอง
กินแป๊บเดียวหมดคนไรก็ไม่รู้ยัดเข้าปากหมดเลย
โอ้มีความสุขจังเลยอยู่ยันเช้าเลยไม่กลับบ้านกลับช่อง
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.